กาวกันให้สนั่นนะครับ ทั่วโซเชียลมีเดียเลยนะครับ Elon Musk ก็ได้ออกมากาวทั้ง Twitter นะครับ แล้วก็ Dogecoin แล้วก็ SHIBA ความผันผวนไปแบบเดียวกันเลยนะครับ และวันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามชมในตัวคลิปด้วยกันนะครับ ว่าเนื้อหาเป็นยังไงบ้างนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Elon Musk และในอนาคตจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ COIN NEW MOON
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจาก Elon Musk ก็พยายามนะครับ เนื่องจากว่ามีปัญหากับทางทีมบริหารของ Twitter นะครับ หรือผู้ถือหุ้นต่างๆนะครับ ผู้ถือหุ้นก็ไม่ได้พอใจนะในเรื่องการบริหารแบบ Elon Musk นะครับ ที่จะปรับ Twitter เนี่ยให้เป็นรูปแบบที่มีความพึงพอใจสำหรับผู้บริโภค ฉะนั้น Elon Musk ได้เสนอนะครับ เกี่ยวกับผู้บริโภคผ่าน Twitter ว่า Twitter ควรจะปรับอะไรบ้างนะครับ กลายเป็นการทะเลาะเดือดนะครับ ในโลกของโซเชียลนะครับ ในโลกของออนไลน์ต่างๆนะครับ จนทำให้เรื่องต่างๆเนี่ยมันเริ่มที่จะคุกรุ่นมากขึ้น แต่เบื้องหลังเรื่องของคุกรุ่นนะครับ เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นการปัดกระแสหลักๆเลยนะครับทำไมผมเชื่อว่าเป็นการปั่นกระแสนะครับ เรื่องของการทะเลาะกันเนี่ยอาจจะไม่มีจริงก็ได้นะครับ อย่างแรกนะครับคือบริษัทเทสลานะครับ หุ้นมันตกในช่วงประมาณวันสองวันที่แล้วนะครับ ที่เทสลาเนี่ยโดนแฮ็กนะครับ โดย โดยมีวิศวกรเนี่ยนะครับ เข้าไปเป็น spy นะครับ ของใครก็ไม่รู้แหละนะครับ ผลปรากฏว่าจับตัวได้แล้วเราก็วิศวกรคนนั้นก็ได้มีการโหลดเอกสารนะครับ ต่างๆ ข้อมูลของเทสลาลงไปใน thumb drive ลงไปในคอมนะครับ และตอนนี้ก็คืนสารไปแล้ว แต่ไม่รู้ว่าไอ้ที่การโหลดข้อมูลเนี่ย ไม่รู้ว่าไปก๊อปปี้ไว้ที่ไหนหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง และข่าวนี้ออกมาทำให้หุ้นเทสลานะครับ ต้อง ต้องสั่นคลอนด้วยนะครับ โดยที่เทสลานะครับ ในช่วงนี้เจอในเรื่องของหุ้น tech หุ้น tech ที่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ พวก NASDAQ นะครับ อย่าง NASDAQ อะไรพวกนี้ก็ราคาร่วงหมดเลย เพราะว่าช่วงนี้นะครับ ไอ้นโยบายทางเศรษฐกิจของธนาคารกลางก็ไม่ค่อยน่าอภิรมย์เท่าไหร่นะครับ สำหรับโลกของหุ้น tech กับคริปโต เอาแหละนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่า อ่าอันนี้อาจจะเป็นเหตุแรงจูงใจก็ได้นะครับที่ทำให้เกิดข่าวนี้ขึ้นมานะครับในช่วงเวลาที่ใกล้กัน เอาแหละนะครับทำให้ Elon Musk เนี่ยรู้สึกหงุดหงิดตามเนื้อข่าวนะเขาก็ได้พยายามฟาดงวงฟาดงานนะครับบอกจะซื้อ Twitter ด้วยเงินประมาณ สี่สิบสามพัน ล้านดอลลาร์นะครับงั้น Tesla นะครับกับ SpaceX นะครับของ ซี อี โอ โดย Elon Musk เนี่ยก็ได้ยื่นข้อเสนอซื้อหุ้น Twitter ยักษ์ใหญ่ด้านโซเชียลมีเดียด้วยเงินประมาณ สี่หมื่นสามพัน ดอลลาร์นะครับล้านดอลลาร์ ตามการยื่นฟ้องของ เซก ด้วยนะครับทั้งนี้ได้เสนอเข้าซื้อหุ้นด้วยราคาที่ ห้าสิบสี่จุดสองศูนย์ ดอลลาร์ต่อหุ้นซึ่งเป็นคิดเป็นมูลค่าประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของพรีเมียม จากราคาที่ปิดในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม เพื่อเข้าซื้อกิจการยักษ์ใหญ่นี้นะครับอีกทั้งล่าสุดเขาได้ทวิตนะครับยื่นข้อบังคับพร้อมคำบรรยายว่าฉันทำตามข้อเสนอแล้วนะครับคือมีการดำเนินการไปที่เรียบร้อยคือจะเข้าซื้อนะครับไอ้หุ้น Twitter ให้ได้ ฉะนั้นข่าวนี้นะครับทำให้ Twitter Dogecoin และ SHIBA เนี่ยผันผวนไปด้วยกันนะครับ Twitter มีการพุ่งถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อก่อนหน้าการเปิดตลาดก่อนที่จะมีการตกลงมาสู่ที่ สี่สิบแปด ดอลลาร์ต่อหุ้นนะครับ และแล้วราคาไม่ใช่เพียงอย่างเดียวนะครับ Dogecoin ก็ขึ้นด้วยนะครับเนื่องจากมีข่าวลือว่าจะมีการให้เรื่องของทิปนะครับทิปจาใน Twitter นะครับหรือให้ทิปเป็น Dogecoin นั่นเองหรือมีการซื้อขาย Dogecoin นะครับใน Twitter ได้ก็คือมีการเชื่อมระหว่างโลกคริปโตเข้ากับโซเชียลมีเดียอย่างครบวงจรนั่นเองนะครับแล้วก็ทำให้ SHIBA INU นะครับก็ได้รับอานิสงส์ตรงนี้ไปด้วยนะครับโดย Dogecoin นะครับก็อยู่ที่ระดับราคา ศูนย์จุดหนึ่งสามแปด ดอลลาร์นะครับก่อนข่าวเนี่ยก็จะมีการพุ่งนะ พอพอเมื่อมีข่าวมีการพุ่งนะครับที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่หก ดอลลาร์นะครับและในขณะนี้ที่ผมดูอยู่นะครับอ่ามันก็เป็นเหรียญหนึ่งนะครับที่เทียบไปกับ เอ็กซ์ อาร์ พี ที่ยังเป็นสีเขียวอยู่ เหมือนกันนะครับก็คือว่า Dogecoin ก็ยังมีแรงซื้ออยู่ตอนนี้นะครับโดยที่เหรียญอื่นเนี่ยมีแรงขายเยอะกว่านั่นเอง เอาแหละนะครับฉะนั้น ตอนนี้นะครับเราก็เห็น Dogecoin นะครับในช่วงเมื่อคืนนะครับที่ข่าวนี้เริ่มดังนะครับมีการเพิ่มขึ้นกว่า ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และชิบะนะครับมีการซื้อขายอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะกลับลงไปที่ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับที่ ศูนย์สี่ ตัวนั่นเอง ฉะนั้นเราก็เห็นนะครับว่าเรื่องนี้ขัดแย้งกับความเคลื่อนไหวนะครับฉะนั้นผมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นการปั่นนะครับปั่นกระแสนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้แกก็ต้องการเงินนะนะเราก็ถ้าเกิด อ่าสถานการณ์อย่างเงี้ยก็คงไม่ไหวนะสงครามเอ่ยเงินเฟ้อเอ่ยนะครับแล้วก็นโยบายเศรษฐกิจของทางเฟดหรือทางธนาคารกลางฉะนั้นการซื้อครั้งนี้นะครับไม่รู้ว่าจะสำลิดผลหรือไม่สำลิดผลนะครับเสกจะอนุมัติหรือเปล่าหรือว่ากลตทางจะอนุมัติหรือเปล่าเพราะว่าการรายงานจากบูมเบิร์กนะครับเขาก็ให้ข้อความว่า ไอ้ข้อเสนอ ห้าสิบสี่จุดสองศูนย์ ดอลลาร์นั้นต่ำเกินไปนะครับสำหรับบอร์ดของ Twitter จากราคาหุ้นของบริษัทนะครับสูงถึงเจ็ดสิบดอลลาร์นะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับฉะนั้นไม่แน่ใจว่า ทางบอร์ดบริหารนะครับจะยอมรับข้อเสนอที่พึงประสงค์หรือเปล่าแต่ผมบอกนะครับว่าก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ เรื่องของ Twitter นะครับแล้วก็หุ้นเทคเนี่ยถ้าเกิดไม่มี Elon Musk นะครับไม่มีทางสไปค์ขึ้นได้แน่นอนนะครับเนื่องจากว่านโยบายทางเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่เอื้อต่อหุ้นเทคเท่าไหร่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดมีการปฏิเสธนะครับคือไม่ยอมที่จะ ขายหุ้นให้กับ Elon Musk นะครับ Elon Musk ก็อาจจะขายหุ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ ของเขาใน Twitter นะครับหากข้อเสนอถูกปฏิเสธ ในจดหมายนะครับที่ส่งถึงกระดานยักษ์ใหญ่ของโซเชียลมีเดียอย่าง Elon Musk นะครับเขาก็ได้พูดไว้ประมาณนี้แหละนะครับเป็นการข่มขู่นะว่าถ้าเกิดไม่ยอมเขาเขาก็จะขายหุ้นทิ้งและ Twitter อาจจะไม่ได้ โงหัวขึ้นเลยนะครับในสภาวะตอนนี้ถึงแม้ว่ามูลค่ามันจะแพงก็ตามนะครับแต่สถานการณ์ตอนนี้แล้วสถานการณ์โลกกับเศรษฐกิจด้วยนะครับไม่รู้ว่าทางบอร์ดบริหาร Twitter เนี่ยจะทนไหวหรือเปล่านะครับแล้วก็ต้องปรับตัวกันมากพอสมควรเลยนะครับในขณะนี้เอาแหละนะครับโดยทั่วไปเนี่ยในโลกของ อ่าคริปโตเนี่ยเราก็มาเล่าให้ฟังประมาณนี้นะครับว่า Elon Musk มีการปั่นนะครับหลายแบบหลาย pattern เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ tip jar นะครับจะมีการเชื่อมโลกคริปโตกับ กับโลกของโซเชียลมีเดียนะครับรวมถึงการปั่นโดยใช้เรื่องของ Flood News นะครับ การ ใช้นะครับในการ เกิดปัญหาภายในองค์กรใน Twitter นะครับระหว่างผู้ผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับก็เล่นกันซะสนุกเลยนะครับก็ทำให้ราคาของ Twitter Dogecoin และ SHIBA INU เนี่ย ก็ไต่เลเวลขึ้นไปนะครับถึงแม้ตอนนี้ก็ เป็นได้ตามกระแสนะนะครับก็ ทำให้เห็นว่าการปั่นของ Elon Musk ก็ไม่ได้สิ้นลายนะครับก็มีการปั่นแบบ แบบแนบเนียนขึ้นนะครับแล้วก็พัฒนามากขึ้นกว่าปีที่แล้วเอาแหละสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็มีหลายช่องทางและช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับทักเข้ามาได้ที่เพจเดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้นะครับและสำหรับวันนี้เราก็มีกลุ่ม Dogecoin แล้วก็ SHIBA ด้วยสนใจนะครับ ทักกันได้ที่เพจนะ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้นะครับ เรามีการบริการอันหนึ่งนะครับ ชื่อ เอ็ม ซี Miner Service เป็นการบริการเกี่ยวกับด้าน เครื่องขุดนะครับ โดยเฉพาะครบเครื่องเลยนะครับ ทั้งขุด ทั้งฝากขุด ทั้งขายเครื่องนะครับ คุณก็สามารถซื้อเครื่องได้ ขายเครื่องได้นะครับ ให้กับบริษัท แล้วก็มีบริการรับซ่อมด้วย มีประกันด้วยนะครับสำหรับเครื่องขุด ใครสนใจนะครับ ก็ทักเข้าไปที่เพจละกัน แล้วก็ย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ผู้ที่ลงทุนควรจะตัดสินใจข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่าคริปโตเคอเรนซีนะครับ โดยเฉพาะ อ่า Dogecoin และ SHIBA INU เนี่ยจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ